นี่มันทำไมยิงบาดัมมาเลย
คนตาย ก็สมองโล่ง อืม
ว่าจะยิงบาดัมมามันจะอะไรง่าย
โอ้โหเดินช้าจังอ่ะ
เดี๋ยวคีรีบเคลียร์กลางจะรีบเคลียร์กลางก่อนจะไปเติม
ได้
ใครล่วงเกินข้า ผู้นั้นต้องตาย
เอาเจ็บนะ ไอ้แบงค์เข้าฟ้าแบงค์เข้าฟ้าทางไงเข้าฟ้าแบงค์เข้าฟ้ามันโลนั่นแน่ จะได้มากๆตี
มาหลบไปแล้วจะไปนะ
อืมแต่ติดไม่
อยากจะได้มากๆตีบัฟฟ้าน่ะ โอ้โหแล้วโลมเอาหมดเลยว่าไงเกี่ยวดิเน็ตเกี่ยวดิเกี่ยวมาเกี่ยวมาเล่น ตีเน็ตตีครั้งเน็ต โอ้ยพี่น้องเน็ตออกมาน้องเน็ตทางเช้าเร็ว
เอา skill ไม่
เออ
น้องเน็ตบอกว่ามีแล้วพี่ดูก็จะเอาคาป้อมให้ดูเว้ยโอ้นึกว่าน้องกูจะเอาคาป้อมเลยน้องกูเป็นใจจัดเลยว่ะ เออใจอะ
สี่พอดีใช่ไหม
เฮ้ย
สี่พอดีแล้วจะบวก skill
carry กูแม่งแบบเก่งจังวะไอ้แค่แบบมันเก่งเกินไปแล้วนะไอ้เกมบางทีพี่ไม่อยากเล่นกับเราเนอะรู้ป่ะเราแม่งเก่งไปอ่ะเออเราแม่งแบบไปเวเก่งซะแล้วอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็
แล้วเมสซี่ยิงอีกแล้วว่ายังไง
เออ
จะเก่งไปไหน
เหี้ยโดนได้ไงวะ
เอ้า พอพี่เล่นไม่ได้แล้ววะทุกคน ว่าพี่อยากเล่นเพลงไหน เอาพี่เล่นยังเล่นได้อยู่ โอ้ my god ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อว่าเราจะไม่ตายกัน นึกว่าจะแห้งกันหมดแล้วนะเมื่อกี้
ถ้ามาหลอดลงไปน่าจะตายกันมาหลอด
อ้าวทำไมเน็ตพูดอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
โอ้โห
เกมมันอยู่กลาง
มาหลอดจากบนลงมาล่างอีกจะมาจริงเหรอใจคอนะ
ตัวเดินไปเล่นกับมันแล้วล็อกมันไว้
ไม่มีล็อก
เน็ตบอกไปไม่มีล็อกก็หนูเป็นชาวป๊อปยังไงล่ะขอโทษ เจ็บนะเจ็บนะฮายา
ข้าจะใช้เลือดของเจ้ามาชำระล้าง
ไม่เหรอนาคอยไม่เข้าแดงมันเหรอมันเวทแดงเราจริงเหรอ
ฉันยังรอเธออยู่ รู้ความจริงหรือเปล่า
เออไอ้นี่มันก็แปลกเว้ยเฮ้ย
An enemy has been defeated.
พี่ปิด
ถ้ามันไอ้นี่
โอ้
ถ้าเขาออกไม่ทันเขาก็ตายอยู่ดี ต่อให้เธอเข้าไปเขาก็ตายก่อนอยู่ดี
เออ
ถังปี้อ่ะ
ทำงาน อุ้ยเหี้ย
Enemy has been defeated. An ally
นี่มันทำไมยิงบาดัมมาดิ
Shut down. Ultimate. An ally has been defeated.
หมดละ ก็สมองโล่ง อืม อืม
ว่าจะยิงบาดัมมามันจะอะไรง่าย
An enemy has been defeated.
โอ้โหเดินช้าจังอ่ะ
เขาแดงวะ
เออร่างสองร่างสอง กลางวิ่งยิงดี
Your team has destroyed a tower.
เออ เออถ้ามีหน้าออกฟิเนทูสมันจะแรงป่าวะทุกคน
เคยแล้ว ไม่เห็นมีผล
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
มาดิมาดิ กูเล่นได้ปะล่ะ
Double kill. An enemy.
เออ
อ่าน่าเบื่อจัง
อุ้ยเหี้ย
Your team has destroyed a tower.
เหี้ย หมดหมดเยอะ
Double kill.
โอ้
Legendary. ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง Destroyed a tower.
โหแล้วไอโอกูไม่มีกลัวหรอกนาคงนะคอส
เหี้ยเหมือนกันนี่
อ๋อ อ๋อ อ๋อกูเจอเอ็กซ์คิวล่วงเลย
โอ้โห
โอ้ โห
โอ้โห โอ้โหกิ้งหลบด้วย
อีเขายิงโคตรแรงเลยว่ะ
เอาดิ ละเอาไม่เลิกละเอาไม่เลิก
โอ้ ย
อย่าลืม
ไอ้เชี่ยกูมาเล่นกับแม่งเลยสัตว์เก่งเกิน